เอ๊ะ สีบ้องๆอยู่
<laughs> สบายดีพี่น้องจ้าวันนี้พาพี่น้องมาหาอาหารชั้นสูงจ้ะพี่น้อง
สบายดี มีข้างอยู่บ่
ส่งสิห้างทางนั้นทำไม
ข้างนี้เนาะ
แย่มึงอยู่ฮะ
มันมีเมฆจ้ะ
นี่เด้กูมีไข่ดอก
มีตัวนี้
มันห้างเลยพี่น้อง
ตรงนี้ก็ได้คือเดียวเนาะทางนี้ก็ได้
มันแย่อาหารชั้นสูง อยู่บอนเจ้าทางก็มีห้างหนึ่งก็แม่
โอ้เมฆหลายอยู่ก็ตรงนี้ค่ะ
มีไข่อยู่บ่เลย
จักมันเป็นเมฆบ่คะ โอ้
มีอยู่บ่ แย่มึงดู มันจะค้างแล้วมันเก้าเลยเออเบอร์ตายหมดเลย
โอ้มีแต่เมฆอันนี้ค่ะนี่
บ่เอาก็
เนาะ
อืมไปซอกแง่บ่มันมีอันไข่พุ่น <laughs> ไปหาเฮ็ดเมื่อเช้านี่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยตื่นแต่ตีสี่ มาแงะมากินอาหารชั้นสูงเอา อาหารใต้ดินมันบ่หายากมาหาอาหารชั้นสูง
ไป
ได้ทางนั้นทำไม
เอาละ ไป
พุ่นฟังพุ่น ฮกบ่ไปได้อยู่บ่บ่อ้อมบ่ ฟังพุ่นนะ
มันไปก็ได้นี่
ออกไปทางเก้าเฮาพุ่นละเด้
พามาดู โอ้
<laughs>
หมดแดง
หมดแดงพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เหี่ยสำกัดคันหมดแล้ว อยู่บ่อนอันเราทางอันนะแม่ บ่อนเฮาว่าหั่นนะ
อืม
มันหนีหมดแล้วเราทางมันเบอร์มันตายหมดแล้วเออ เออเออเออโอ้ยหมดแดงมันจะเกิดแบบนี้ เห็นบ่
เออโอ้อันนี้ก็เห็นมีเมฆหลายแล้วเนาะ
เราเอาแม่แง่เบิ่งดูฮะ ทางจะพี่น้องทางทางเข้าไป มื้อนี้มา ทางสวนจะพี่น้อง ทางสวนปลูกยางนำเข้าใส่ปลูกยางใส่ ทางสวนปลูกยางพาราจ้ะพี่น้อง เออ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 เข้าในช่วงอะ
เอามาเอาไม้มา
นำอีแม่ไป ขึ้นเลย เออนี่พี่น้อง
เอาไม้มาดู
มาทางนี้ <coughs> เสียงแดดแย่ตา มีบ่แม่
คือเดียว
หางหมดแหละนี่ฮะ ไปหาแล้วก็ยากเออ ไปแย่พุ่นนะ มันเป็นโตมาแล้วมันเป็นตัวอ่อนอยู่หุ่นมันกำลังสิไข่เมื่อวันนี้ตัวเยอะเบิดแหละวันนี้นะโอ้โอ้กัดกัดกัดมดแดง มีไข่อยู่บ่แม่ โอ้ไข่
โอ้
เหี่ยแล้วเหี่ยแล้วไข่เหี่ยแล้ว
อันนี้อันนี้ก็ได้เอ๊ะรถเป็น
ได้อยู่บ่ เอาไม่ใช่อันนึงมาแย่ไหมเพิ่งซอกกัน
ไม่บ่เป็น ไม่บ่เป็นอันนี้ เอ็ดไม้ก็
สั้นๆแบบนี้ฮะเออ เออโอ้ยมดแดงมันมาแต่กันเลยหลายแฮะ สั้นสั้นสั้นเออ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 
บ่ได้พอคนนี้ใช่ไหมคะ เป็นข้องคนละแบบนี้
เดี๋ยวออกมาได้จ้ะพี่น้องแบบนี้เอ้าโอ้ยมดแดงเต็มมือเขาเลยแม่มาแต่กันเลย เริ่มตัวใหญ่แล้วจ้ะมดแดงกับพี่น้องตอนตัวน้อยๆเอามาใหม่ๆ
ลองดูชอบ
แง่สุดก้อนนะ ว้าทั่วมือเลยแม่แดงเลย เอามานอกพี่นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่แม่ไข่มันได้หลายอยู่บ่ อ้าได้หน่อยนึงไข่นะ อืมพี่นางเป็นแต่เป็นพอดีแซ่บแต่ว่ามัน บ่หลายปานใดสิไปแย่ให้พูนพูนพี่น้องฟังพุ่นอีก ฟังห้วยพุ่นหลายก็สิหลายอยู่
เราเราต้องอันนี้เนาะห่างห่างเรามันก็นานแล้วใช่ไหมเป็นโดนป้าแกนะ
ไม่เพิ่นเลย แต่พี่น้องมาทาง พี่แม่อีกพ่อเบาเอ๊ะพากันมาทางปลาปลูกยาง นำเข้าให้ใส่ปลูกยางใส่โอ้ยมาหางมดแดงนี่หลายเลยแม่เนาะ
แล้วหาหานั้น
หางน้อยเนาะ
มันมีไข่เดี๋ยว
ฮะ
มันมีละมันมี
อู้แม่ผู้หัวเจ้าเห็นบ่
ก็เลย ก็เลย
ก็แค่นะ ไข่คือสิหลายหางเขียวๆอยู่
ก็เลย โอ้เอาไม้มาเลยพ่อมึงไงถากตรงนี้เอาต้นมันคือถากไม่ได้
หาออกก่อนอย่าค่อยแย่
หักกันแล้วละหัวหน้าค่ะ
ก็มังเงี้ยวแต่บอกแม่ว่ามันก็มะแคบ่
ขอมึงแล้ว
เออก็มะเงี้ยว
อันนี้ได้ได้รอทางท่านเลย
<laughs>
ถามมันกระบทางจำนวนเดียวนึง
ไปบรอดวะซะ หมดแดง <laughs>
มันรู้รอดมันไปเลยครับ
มันก็ไม่ได้หกเนาะ
เข้าห้องตรงนี้
เออเออเออมดแดง
ตัดไปเลยไม่น้อย
มาพี่น้องมันหลายพวกมดแดงมันทางเนี้ยแต่มันไม่ได้หกปันใด <laughs> นั่งมานั่งให้กำลังใจ
ผมรอด
เป็นว่าสิไปบ่รอด
มันรอดแล้ว
ไปเลิกว่าไปบ่รอด
ครับ มันปลายถึงไหม มันรอดก็
คือบ่ตัด
หนักไปไหม
ไม่น้อยบ่ตัดไม่ไม่น้อยใช่ไหม
ก็ตักก็ไม่ใช่ตักเป็นหลัง
แม่สเตาทำซอยคิวเนี่ยนะ เนี่ยฮะ
บักบกน้อยไปเยอะกันบ่เหลือข้อถึงแบบบ้านตรงนั้นเอ้า
มันทางแฟนแล้วมั้ย
ของแล้วคนนี้แค่ข้าว
เนี่ยบะ มันห่างเลย มันไม่ห่าง บะ ขึ้นนี่เลย โอ้ยสั้นนี่ระยะมันทับ
ตามไม้นะเอ๊ะพ่อนี่
มันยาวไกลก็
บัดบัด
ประมาณให้อีพ่อแย่มดแดงก่อน
คือมันส่งขาบ้าไปก้อนเลย
อยู่บ่อนอันกอแคนะโบ้ก็หลายหางนึงก็แต่มันหนีมันละ
เห็น เอาบอกมาไปก้อน
มันมีอยู่
ทับเอวสองที่เอาเลย
ทางไปนำแย่หางมดแดงไปนำ <laughs> สองหางอยู่พุ่นหางเบิ่งเยอะหางเบิดสามหางพุ่น
มันเนี่ยคนนั้น
นี่ไป
มันแก้เบอร์มันตายไหมละเออเบอร์ไหมฮะ อันนี้สากเอสบ่เบอร์ยังอ่อนอยู่ มีอยู่บ่พอไข่ฮะ คือบ่มีไข่แหละ โอ้มีอยู่ก็เด้ มีก็บ่หลาย สายมันรุดหมดแล้วนะ มีอยู่ก็ คนที่เป็นลักหัวก็ไปบางแงว
เออแล้วกลัวหมดแล้วไม่กลัว
พอแล้วเพาะยัง โอ้ถั่วมันแต่มดแดงนี่นะแถวนี้มีแต่หางน้อยๆปักหลาย ย่างพันธุ์กัด แถวตีนเจ้าหางน้อยหมดแล้ว โอ้ มีแต่แม่เยอะๆแม่ส้มมันนะ ใต้นี่ก็หาแม่เยอะๆฮะ
มียุมันทำมาแก้แล้ว
มีแต่แม่เยอะๆคั่วแซ่บเยอะแม่เยอะมันมันฮะใต้นี่ฮะ
เลาะมันแคมหัวแถวคุณ
แม่เป้งมัน
มา เลาะ
โอ้มีแต่แม่เป้งพี่น้อง
เลาะมันแคมหัวแถวนั้นนะไหลก็
ออกปีกแหละ เห็นเลย
เลาะมันแคมหัวเลาะแถวนี้
ขี้นกบ่ในกองกินพูดนี่ฮะ ยางไม้หรือขี้นกบ่
ยกเลย
ว่ายางไม้ขี้นกบ่กองกินพูด
อุดใส่ปูนบ่
โอ้มักหวด มักหวดพี่น้อง กระบุหลายหน้าทางไปจำพันนะแม่เนาะ
เออ
ไปจำแจนอิตาซายฮะ
มันป้านี่กระดุดเอามันปลาไล่
อืมอืมอืมหมด เออเออเออโอ้ยหมดเลย อยู่ใส่กับอยู่ไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยไปแย่มันเลย เดี๋ยวจังน้อยตัวนี้สิไปหาเลาะแย่แถวแคมหัวคนอีกเติมกัน แม่เยอะมันคักก็แม่ได้หลายเนาะแม่เป้งเอาไปคั่ว
มีแต่แม่มันไข่อุ้ย
ไข่มีน้อยหนึ่งมันไข่แม่เป้งมันหลายแม่ไปกินเยอะ
แม่เป้งบะ
กระทางเขียวๆไปไหมแบบนี้ส่วนหลายมีแต่แม่เป้ง
อืม
แม่เป้งมันก็แทรกมันได้หลาย ไปหาแง่อีก จนก็ได้เมื่อซอกหากินสิไปหาเบื้องนอกพร้อมกับแม่นอซอดฮะ ออกแล้วบ่นอซอดฮะ
จักเลย
นอบอนพี่น้องนออันไม่ซอดแล้วจุด จักหน่อยเนาะบอนเราทางกันเนาะเราจุดวันละฮะ
เออมันมาทางสักปิ้นไปหน่อย
นอบอนนะ โอ้อยู่บ่ได้แล้วแม่เอ้ยมันจะมดเห็นนี่ก็ได้ มดหลายกระเดียกระดอพี่น้องเอ้ย ป้าตัวบางหวดพี่น้อง บางหวดยาวๆให้แซ่บกว่านี้
อ้อมขม
หวดบ่แซ่บเบิ่งเฮาไปสวรรค์ต้นเยอะให้เยอะว่า ต้นซ้ำกอเปื่อยพุ่นล่ะแม่ บ่ต้นเยอะให้เยอะว่าได้แม่นเอา มากหลายให้หลายว่าฮักบ่แซ่บเป็นกินฟาด บ่หวานคือมาฮวดน้อยๆน้อยๆเฮานี่ซ้ำ จ้าพี่น้องหางปลาปลูกต้นยางจ้า หางปลาปลูกยาง นำเข้าให้ใส่ปลูกยางใส่ บ่ทางกับบ่แปลนนะ ยางกับติดตา ขึ้นระบบเราติดตาค่ะแม่
โอ้ยเดี๋ยวก็คิด
ให้อีนี่ว่าอันติดตาให้อันบ่ มันเอาอันเฟซให้นะให้ลมกันเบิ้งมันว่าเอาเฟซให้เฮา คนติดตานะ
ไม่เคย
ไทยอันนั้นบ่ไทยอันนั้นอันนั้นเขาล้มแถวอันนั้นนะ
อืม
ที่ติดตายางลาวคนนี้ติดตาอันพ่อไอ้ดวงคนนะ
แพงพวก มีเงินที่ใส่ คิดเอา แล้วเรียกก่อน
นี่จ้ะพี่น้องตายางคือติดเองว่ามีเงินมาสั้น
ลองแล้วนะลองคิดลองทึกนะ
อันนี้
บ่ลองก็บ่ฮู้
อันนี้เหลือหน่อยนึงพี่น้องเพิ่น ทางก็เลยมาทางซ้ำเพิ่นทางให้เพิ่นนำเข้าใส่ สำหรับนี้ก็ขอฝากไปกะสมีจ้าพี่น้องจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจนะจ้า
เมียให้กำลังใจ
สุดท้ายกลับเข้ามาสบายดีสวัสดีครับ
ไปดี